เก่งมากน้องอเล็ก ลูกชายบุ๋มอายุเพียง แปด เดือน แต่เดินกินข้าวเองได้แล้ว สำหรับบุ๋มปนัดดากับสามีก๊อตอาทิตย์และลูกชายน้องอเล็ก มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของสามคนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอเลยเลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย ซึ่งตอนนี้หนุ่มน้อยก็กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั้งหลายไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดเลย ซึ่งตอนนี้น้องอเล็กก็มีอายุได้ประมาณ แปด เดือนกว่าๆแล้วค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องอเล็กนั้นเก่งเกินวัยมากๆ สามารถกินข้าวเอง กินขนมเองได้แล้ว นอกจากนี้น้องอเล็กยังเริ่มที่จะเดินเองได้แล้วนะคะ เก่งสุดๆไปเลย อายุแค่ แปด เดือนเท่านั้น แต่ว่าความสามารถรอบด้านมากจริงๆค่ะ แถมยังหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากๆจริงๆ ใครเห็นก็หลงรักและเอ็นดูไปตามๆกัน ทั้งน่ารักทั้งเก่งไม่แปลกใจเลยค่ะที่ใครๆก็รักแล้วก็ติดตาม